ไป
สวัสดีค่ะสำหรับ FC ครีมมี่พารวยทุกท่านนะคะ
ตามสเต็ ป
วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาชมบ่อตกปลา Fishing Park นะคะ ของเสี่ยเด่นแล้วก็ร้านอาหารครีมมี่พารวยค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีในส่วนของเราจะมีซุ้มนะคะสำหรับนักตกปลาเซียนปลาทุกๆท่านนะคะ รอบๆก็จะมีต้นไม้นะคะ โอเคค่ะ มีต้นสักต้นพยุงต้นมะค่านะคะ แล้วก็ในส่วนของมะนาวมะม่วงนะคะ แล้วก็ต้นเพกาเนาะ แล้วก็ใช้เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ2ไร่นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ แล้วก็จะมีส่วนของมุมในส่วนของมุมเด็กเล่นนะคะ ก็จะมีส่วน ของเล่นเล็กๆน้อยๆสำหรับให้เด็กนั่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ลานจอดรถแล้วก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็น private นิดนึงค่ะ ก็สะอาดนะคะน่านั่งให้บริการนะคะ แล้วก็ในส่วนของมุมดอกไม้ด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิวเช็คอินนะคะ ก็บรรยากาศทั่วไปในร้านนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาฟังเพลงเบาๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ จะมาเผาหัวก่อนนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ เนื่องจากพรุ่งนี้วันที่ 31 เป็นวันฮาโลวีนแล้วก็เป็นวันลอยกระทงนะคะ ก็ขอเชิญพี่น้องพ้องปลายชาวอำเภอโนนแดงทุกๆท่านนะคะ มาร่วมนะคะสนุกสนานด้วยกันนะคะ หลังจากลอยกระทงที่วัดโนนแดง วันนี้ก็จะมีกฐินวัดโนนแดงด้วยนะคะ ก็ขอเชิญพี่น้องทุกคนนะคะ มาใช้บริการได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเจ๊ครีมมาเองค่ะ จัดเต็มค่ะ ตามสโลแกนค่ะ ไม่เมาไม่หนีไม่เลิกนะคะค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ หวังว่าเราคงได้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ตามสเต็ป